สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับผม มื้อนี้นะครับ มาพ้อกันในรอบดึกๆ จักหน่อยนะครับพี่น้อง พี่น้องอาจจะสงสัยนะครับ ว่าข้างหลังควันทวนๆ นี่เป็นควันอิหยัง เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งกันครับ นี่เลยครับผม แถมแถมแถม ไส้กรอกครับพี่น้อง พระเอกบาส ถิรนัยนะครับพี่น้อง กลับบ้านนะครับ ที่จังหวัดร้อยเอ็ด ก็เลยไปได้มานะครับผม เป็นไส้กรอกหมูวุ้นเส้นกับไส้กรอกหมูล้วนครับพี่น้อง กำลังทำการย่างอยู่ที่หน้าบ้านนางเอกนู๋บล สุวิมลครับ นี่ครับพี่น้อง กลิ่นหอมมากครับ ว่าหั้นนะครับพี่น้องก็กินส้มผักไปแล้วนะครับผม ส้มผักบัว เกลี้ยงจานเลยครับ นี่ครับ ได้อิหยังมาอีกนะครับพี่น้อง เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งครับผม ว่าหลังจากที่กลับบ้านมานะครับ เดี๋ยวเปิดให้พี่น้องเบิ่งก่อน เปิดให้สักหน่อย แชมแชมแชม นี่ครับพี่น้อง เป็นเนื้อแดดเดียวครับ เนื้อวัวแดดเดียวนะครับ เฮ็ดเองกับมือครับพี่น้อง ไส้กรอกนี่ก็เฮ็ดเองครับ ทำเองทุกอย่างนะครับพี่น้อง เหลืออยู่ในบ้านนะครับ เป็นปูดอง ปูดองนี่อยู่ในบ้าน แต่ว่าบ่ได้เอาออกมา อันนี้จะเป็นไส้กรอกครับที่เหลือครับพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาไปฝากคนอยู่สำนักงานครับ อันนี้กำลังสั่งแนวกิน หิวหลายครับพี่น้อง สั่งแนวกินจากไรเดอร์นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งอีปูดองข้างในจักหน่อยครับ มื้อนี้นะครับพี่น้องครับ มาขออาศัยบ้านนางเอกนู๋บลอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ ทันได้ย้ายสำมะโนครัวไปไสอยู่ครับ อยู่นี่ล่ะครับพี่น้อง <laughs> จนว่าเอื้อยบ่สิไล่หนีพุ้นล่ะครับ อันนี้คือเฮ็ดเองครับพี่น้อง อันนี้บักหุ่งนะครับ ได้จากไหว้ วันไหว้ ไหว้เวทีครับพี่น้อง ก็เลยลาปู่เพิ่นมานะครับผม ทีมงานแอดมินเอาให้ครับ นี่เบิ่งพี่น้อง สิให้พี่น้องเบิ่งอีปูดองมานี่ เนี่ย อันนี้อีปูดองก็เฮ็ดเองครับพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ไปกลเองครับ เพราะว่าบ่มีเวลานะครับ นี่ครับ แบบว่าตัวเป็นๆ เลยครับพี่น้อง เป็นปูดองเป็นๆ ครับ บ่ได้ลวกบ่ได้หยังครับพี่น้อง แต่ว่าหอมดี ถ้าเอาไปใส่ตำบักหุ่งอยู่สำนักงานครับ มีบักกอก มีบักกอกใส่พร้อมพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งไส้กรอกจักหน่อยก่อนครับ เพราะว่าปล่อยไว้โดนแล้วว่าหั่น บ่แม่นไหม้เป็นแนวอื่นแล้วบ่ ออกไปดูก่อนนะครับ ครับพี่น้อง พาไปดู เนี่ย กำลังได้ที่แล้วครับ อุ้ย เกือบไหม้พี่น้อง เกือบมาบ่ทัน ไฟแฮงไปจักหน่อยครับ อันนี้ก็ใช้ไฟขนาดกลางครับ บ่แฮงปานใด แต่ว่าก็เผลอไปคราวหนึ่งว่าหั่นพี่น้อง กำลังเป็นตาแซ่บครับ แต่ว่าบาสก็สิมักแบบว่าออกเกรียมๆ จักหน่อยครับ เกรียมๆ ออกไปหาไหม้นิดนึงนะครับพี่น้อง นี่ มันจักหน่อยกะย่างไส้กรอกเลยแล้ว บัดนี้ก็สิย่างเนื้อแดดเดียวนะครับพี่น้อง นี่ไปได้หยังมา แมงดา พี่น้อง แมงดา ไข่แมงดาครับ จะยำไข่แมงดากับเป็นกุ้งดองซีอิ๊วครับ เพิ่นเพิ่งสั่งมาว่าหั่นนะครับพี่น้อง กะเพิ่งเอามาส่งครับ เดี๋ยวรออีกจักหน่อย แต่ว่าพี่น้อง บ้านใกล้เรือนเคียงเพิ่นก็คือสิแบบว่า เริ่มสิหิวนำแล้วพี่น้อง หรือบ่กะเพิ่นอาจสิรำคาญนะครับ เพราะว่าควันเข้าไปในเฮือนเพิ่นนะครับผม ก็อดทนเอาครับ <laughs> รอบดึกนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 4 ทุ่มแล้วครับพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดๆ นะครับ มันหิว กะเพิ่งตื่นพร้อมครับเมื่อกี้ ก็เลยออกไปหาอะไรกินมา แต่ว่าอยู่ข้างนอกบ่มีแนวกินครับ ก็เลยได้กลับมาย่างไส้กรอกเนี่ยนะครับพี่น้อง ตอนแรกว่าสิทอดไข่ ตอนแรกว่าสิทอดไข่ บัดทีนี้ก็เลยว่าเบื่อแล้ว ก็เลยกินไส้กรอกดีกว่านะครับ พี่น้อง บอกขออนุญาตแจ้งข่าวพี่น้องสักหน่อยหนึ่งกันแล้วกันครับ ทางทีมงานเพชรลำเพลินนะครับ ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับพี่น้อง ตอนหว่างบ่ายๆ นะครับ ผู้ใหญ่บ้านนะครับ ก็ไลฟ์แถลงข่าวนะครับ ผ่านช่องผู้ใหญ่บ้านสายจวดนะครับ ช่องยูทูบครับพี่น้อง ประกาศว่าสิเลื่อนการเปิดวงหรือการเปิดฤดูกาลของหมอลำเพชรลำเพลินจากปกตินะครับพี่น้อง สิเปิดวันที่ 28 29 ครับ บาดนี้ก็ด้วยสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้แล้วก็หลายๆ อย่างครับพี่น้อง ก็เลยขออนุญาตเลื่อนไปเป็นวันที่ 12 กุมภาพันธ์ครับพี่น้อง แต่วันที่ 29 มกราคมที่สิฮอดนี้ก็ยังมีไลฟ์สดกลุ่มปิดหมอลำเพชรลำเพลินคือเก่าครับพี่น้อง ตอนนี้ขอขยับราคาขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เป็น 129 บาทครับพี่น้อง บ่ถืกบ่แพงครับ เพราะว่าดูหมอลำเพชรลำเพลินคุ้มแน่นอนครับพี่น้อง ยังไงก็คุ้มเหมือนเดิมนะครับ ฝากพี่ฝากน้องนะครับ FC แฟนคลับหมอลำเพชรลำเพลินทุกๆท่านนะครับพี่น้อง ฟ้าวเข้าไปซื้อบัตรจองตั๋วนะครับพี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ ศิลปินจะได้มีกำลังใจนะครับ ในการทำงาน ในการแสดงด้านหน้าเวทีนะครับผม ฝากพี่ฝากน้องไว้ในกันแล้วกันครับ ทักแชทนะครับ ไปที่เพชรลำเพลินแฟนเพจครับพี่น้อง แอดมินสาวสวยพร้อมตอบแชทพี่น้อง แล้วก็พร้อมดึงพี่น้องนะครับ เข้าไปอยู่ในกลุ่มตลอดเวลาครับพี่น้องครับ ฝากไว้ในกันแล้วกันครับ เบิ่งก่อนพี่น้อง ไส้กรอก คาแต่เว้าหลาย ลืมไปแล้วนะครับ นี่พี่น้องกำลังพอดีกินเลยครับ กำลังสุก กำลังจะสุกนะครับ นี่ครับพี่น้อง ใกล้แล้วนะครับ ใกล้แล้ว อีกจักหน่อย เดี๋ยวพี่น้องก็สิน้ำลายไหลนะครับ ทางบ้าน <laughs> น้ำลายแตกนำนะครับผม ขออนุญาตยั่วนิดนึงครับ เนี่ย ย่างเองกับมือครับพี่น้อง ทำเองกับมือครับ บ่ฮู้ว่าเป็นละไปนะครับ เพิ่งเฮ็ดเมื่อวานแล้วก็เอามาเลยนะครับผม แต่เมื่อคืนนี้ก็ทอดซิมแหน่จักหน่อยแล้วก็พอดีกินแล้วครับ แต่ว่ายังบ่ได้เปรี้ยวปานใดนะครับผม บัดนี้นะครับพี่น้องก็สิขออนุญาตพี่อนุญาตน้องนะครับ ลงช่องไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าก็แล้วกันครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับพี่น้องครับ